ใจเราเป็นหนึ่งเดียวกันเสียงบทชายังคงเรียกขาน จิตวิญญาณของใจแผ่นดิน ฝากสายลมหากเธอได้ยินใจแผ่นดินยังคอยรวงข้าวไรสีทองคนยังคงยืนเด่นท้าทายแม้ความตายไม่อาจหวนคืน ขอให้เธอนั้นจงหยัดยืนช่วยพลิก ฟื้นเก็บแผ่นดินคืนมา
ช่วงอาทิตย์ก่อนมันมีเรื่องบางกลอยเยอะเรารู้สึกว่าทนไม่ไหวก็เลยเขียนเพลงนี้ขึ้นมาหลักๆมันสื่อสารเรื่องความเป็นมนุษย์ครับความเป็นคนคนเท่ากันความคิดความเชื่ออยู่ในเนื้อเพลงด้วยพูดถึงเรื่องใจแผ่นดินเรื่องพื้นที่ด้วยเราเคยไปค่ายอาสาแล้วก็ไปอยู่กับพี่น้องปกยอบ่อยๆมันสัมผัสได้ถึงหัวจิตหัวใจมันเป็นคนเหมือนกันนะทำไมจะต้องเบียดขับกันแบบไปอยู่ชายขอบจนรู้สึกว่าคนพวกนี้แม่งจะต้องถูกกำจัดออกไปจากผืนแผ่นดินนี้แม่งไม่ใช่แล้วอะไรเงี้ยครับ เราอยู่กับขบวนการเน้นพี่น้องทรัพยากรชาวบ้านอะไรเงี้ยครับเราเห็นความไม่เป็นธรรมก็เขียนมาภายใต้สถานการณ์ภายใต้สิ่งที่มันเกิดขึ้นหลักๆเพลงเรามันยืนอยู่บนฐานของสิทธิมนุษยชนประชาธิปไตยสันติภาพเสรีภาพพยายามเขียนออกมาเท่าที่พอจะเขียนได้ครับเรารู้สึกว่าถ้ามันถ่ายทอดออกมาจากใจที่เรารู้สึกมันจริงๆมันจะมีพลังมากกว่าแค่แบบแต่งไปเรื่อยก็เลยอยากลงไปดูไม่รู้ว่าจะไปได้มากน้อยแค่ไหนแต่ก็ไปอยู่หน้าอุทยานได้ก็ยังดี
มาจงเชื่อมั่นในสิ่งที่ทำ ร่วมใจกันฝ่าฟันมุ่งไป บนเส้นทางแม้จะยากเพียงใด ขอเพียงใจเราศรัทธา เราคือผู้คน อยู่บนพื้นดินเดียวกันเชื่อมโยงสัม
ขบวนการต่อสู้กับงานศิลปวัฒนธรรมมันอยู่คู่กันเสมอครับผมเชื่อว่าเพลงมันมีพลังอยู่ในตัวทำให้คนที่ต่อสู้เรื่องประเด็นนี้ครับได้รู้สึกได้เข้าใจแล้วก็มีพลังในการขับเคลื่อนสู้ต่อไปถ้าเพลงนี้มันจะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงที่มันจะขยับไปมากกว่านั้นมันก็อาจจะต้องใช้การสื่อสารที่มากกว่านั้นคือมุมหนึ่งการต่อสู้มันเครียดเนาะมันดุเดือดอะไรเงี้ยถ้าเกิดมันมีเรื่องของงานศิลปะวัฒนธรรมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการขยับขับเคลื่อนในการต่อสู้ครับมันก็จะทำให้การต่อสู้บางช่วงมันจะผ่อนคลายลงอย่างน้อยก็คือให้กำลังใจคนที่ทำงานเรื่องพวกนี้บางเนื้อหาของเพลงมันก็ขยายประเด็นช่วยให้ประเด็นนั้นมันขยับไปได้ต่ออะไรเงี้ยครับ
บนแผ่นดินที่ฉันเกิดตาย ในสายทานเคยได้ดื่มกิน สายฝนโปรยบอกกระซิ ดินผาหินยังโอบกอดเม็ดทรายฤดูกาลผลิผ่าน
ก็อยากให้เพลงนี้เป็นเพลงที่ถูกใช้งานกับประเด็นเรื่องราวของพี่น้องได้จริงๆ แล้วถ้าเกิดมันสามารถขยายไปสู่พี่น้องในพื้นที่อื่นๆกับเพลงนี้ก็ ถ้ามันใช้ได้ก็เอาไปใช้เถอะครับ แต่ส่วนเรื่องว่าแล้วเพลงนี้มันจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนก็เราก็คงต้องเดินทางเพื่อที่จะไปบอกเล่าเรื่องราวผ่านบทเพลงนี้ในพื้นที่อื่นๆด้วย ไม่ใช่แค่ปล่อยและลอยไว้ในอากาศอะไรเงี้ย
เราคือผู้คน อยู่ในสายทานเดียวกันหล่อเลี้ยงพืชพันธุ์ให้ดินได้ชุ่มเย็น เราคือผู้คน ปากยอก็คือคนในความเป็นคนเราเหมือนกัน ปากกยอ ปากยอ